สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit เช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกข้อมูล stat ของรถนะครับ รวมไปถึงใบที่ใช้อัพรถด้วยนะครับผม และ EP นี้นะครับ ก็จะเป็นของ BMW M3 Coupe ปี 1999 นั่นเองนะครับ มาถึงใบอัพดาวที่ต้องใช้นะครับผม 2 ดาวนะครับ ใช้ 4 ใบนะครับ 3 ดาว 6 ใบนะครับ 4 ดาว 8 ใบนะครับ 5 ดาว 15 ใบ 6 ดาว 25 ใบนั่นเองนะครับผม และ stat สูงสุดของรถนะครับผม ค่า top speed นะครับ อยู่ที่ 4,740 นะครับ ค่า acceleration นะครับ อยู่ที่ 5,100 นะครับ และค่าในตัดนะครับผม อยู่ที่ 4,920 นั่นเอง สุดท้ายค่า PR นะครับ สูงสุดที่ 657 นะครับผม และก็มาถึงวิธีการหาใบอัพดาวนะครับผม สามารถหาซื้อได้นะครับ ในร้านค้าช็อปช็อปนะครับ และสามารถหาสุ่มได้นะครับ ในกล่องอัปเกรดเขตนะครับผม ใน Loading Dock สุดท้ายคือการแข่งกับบอสใน chapter ที่ 3 นั่นก็คือไดสุเกะนะครับ แห่งกลุ่ม Gatekeeper นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย